รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อรับการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสหัสชัยทองเกษม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ องค์ประกอบที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง นายสหัสชัยทองเกษม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ ความรับผิดชอบ ลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ครู และมีภาระสอน เป็นไปตามกคศ.กำหนด ภาระงานสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 รวมชั่วโมงสอนตามตาราง รวม 22 คาบต่อสัปดาห์ หรือจำนวน 18.32 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 3 และ 5 สอนในรายวิชาอารยเกษตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาการป้องกันการทุจริต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 รายวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม งานนโยบายและแผน โครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงด้วย โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง รวมชั่วโมงภาระงานทั้งหมด 30.32 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด ด้านการจัดการเรียนรู้ 1. การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด นำไปจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามสมรรถนะ และเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น 2. ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น 3. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning อย่างหลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรม ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติและเรียนรู้ร่วมกัน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน 4. สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ สร้างสื่อในรูปแบบชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง แรงและการเคลื่อนที่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนฝึกฝนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยตนเองได้ 5. วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตรงตามหลักสูตร โดยมีการประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 6. ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์ สังเคราะห์ งานวิจัยที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ และนำความรู้ที่ได้ มาวางแผนในการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ให้อยู่ในระดับดีขึ้นไป 7. จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน และจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ 8. อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีของผู้เรียน โดยมีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ระหว่างการจัดการเรียนรู้ ตามโอกาสและความเหมาะสม ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel Word โปรแกรม SGS ในการจัดเก็บข้อมูล เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการวิเคราะห์และจัดเก็บข้อมูลผู้เรียน ดำเนินกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และรายงานผลการเยี่ยมบ้าน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 3. ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ปฏิบัติงานวิชาการ โดยปฏิบัติหน้าที่งานหลักสูตรและการเรียนการสอน ปฏิบัติงานอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และภูมิทัศน์โรงเรียน งานควบคุมภายใน งานแผนและนโยบาย มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของทางโรงเรียน และหน่วยงานภายนอกที่จัดตั้งขึ้น ตามที่ได้รับมอบหมาย 4. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 มีการจัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง และติดตามประสานงาน ผ่านแอปพลิเคชัน LINE โทรศัพท์สำหรับแจ้งข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียนให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทราบเพื่อร่วมกันดูแลช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนาตนเองโดยศึกษาเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ โครงการพระราชทานอารยเกษตร การจัดการเรียนการสอนตามแนวทางอารยเกษตร การจัดการเรียนการสอนแบบ PBL และ Active Learning การเข้ารับการอบรม สัมมนา เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะเพื่อใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกิจกรรมชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ดีขึ้น 3. นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สร้างเป็นสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้น สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้นักเรียนส่วนใหญ่ขาดความเข้าใจในเนื้อหารายวิชาวิทยาศาสตร์ และอุปกรณ์ไม่เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน และเข้าใจในเนื้อหาได้ยากจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบรรยาย ดังนั้น ครูผู้สอนจึงได้ใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้มาใช้ในการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผลลัพธ์ผู้เรียนทำให้นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ยร้อยละ 71.68 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งอยู่ในระดับดีขึ้นไป ซึ่งสูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหารายวิชาวิทยาศาสตร์ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันจากสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม สถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งได้ดำเนินการจัดทำเอกสารประกอบมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำ Best Practice ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อใช้สนับสนุนเอกสารประกอบการพิจารณาการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง ปี 4 โดยมีส่วนร่วมในการจัดทำแปลงสาธิต เอกสารประกอบการประเมิน ครูที่ปรึกษาและนักเรียน ครูสอนนักเรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินในครั้งนี้